บทที่สอง สองสตรีตระกูลไฉ โรงเตี้ยมแห่งหนึ่ง โอ้ยเบาๆสิอวิญญาณข้าเจ็บนักฝ่าบาทยังคงลูบรอยปูดโนที่ศีรษะของตน ก็อยู่นิ่งๆสิพยะคะ เจ็บใจนักออกมาจากวังไม่ทันไรก็เจอหญิงบ้าเข้าให้แถมยังปากคอร้อร้ายอีกฝ่าบาทนึกถึงสตรีที่เขามีเรื่องด้วย ฝ่าบาทเรียกหญิงที่งดงามเช่นนั้นว่าหญิงบ้าไม่เกินไปหน่อยหรือพยะคะ ก็นางบ้าจริงผู้หญิงอะไรสวมชุดเรียบร้อยแต่ขี่ม้าร่อนเร่ไปทั่วแถมพกอาวุธอีกสตรีดีๆที่ไหนเขาทำกัน แต่นางก็ไม่ได้พกอาวุธนะพยะคะแค่คันธนูกับลูกพลับแห้งเท่านั้น ไม่ว่าจะอะไรถ้าได้อยู่ในมือของหญิงบ้าก็เป็นอาวุธได้ทั้งนั้นและดูสิไม่งั้นข้าก็ไม่เจ็บตัวแบบนี้หรอกฝ่าบาทยังคงบ่น เห็นทีว่าหญิงบ้าผู้นี้จะทำให้ฝ่าบาทลืมไม่ลงเสียจริงแถมยังทำให้ฝ่าบาทพร่ำบ่นเรื่องนางมาทั้งวันถือว่าเป็นหญิงที่ไม่ธรรมดา หญิงแปลกนะสิฝ่าบาทยังคงแสดงความไม่ชอบหญิงผู้นั้นทั้งทั้งที่นางงดงามปานนางฟ้าแต่เหมือนมีอะไรบางอย่างปกปิดความงามของนางผู้นั้นจากใจฝ่าบาทไปซะหมดไม่เหมือนอวิญญาณที่ยังคงจดจำใบหน้าและรอยยิ้มของสตรีผู้นั้นได้เป็นอย่างดี นางผู้นั้นงดงามมากจริงๆแถมยังเป็นจอมแสบและดูเป็นคนดื้อรั้นเขาแอบภาวนาด้วยซ้ำว่าขอให้สตรีผู้นั้นเป็นหญิงสาวที่พระพันปีเรียกตัวเข้าวังเพราะหญิงงามและเก่งกาจเช่นนี้น่าจะหาไม่ได้ง่ายๆและคงจะถูกใจพระพันปีมากแน่ แต่ว่าสิ่งที่เขาภาวนาอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้เพราะแคว้นเจ้ามีสตรีมากมายแต่ถ้าเป็นจริงดังที่เขาภาวนาสตรีผู้นั้นกับฝ่าบาทคงมีวาสนาต่อกันมากที่มาพบเจอกันโดยบังเอิญเช่นนี้แถมสตรีผู้นี้ก็ดูเหมาะสมกับฝ่าบาทมากและถ้านางได้เข้าวังจริงๆวังหลวงจะต้องมีสีสันอย่างยิ่งยวดเป็นแน่ จวนตระกูลไฉ คุณหนูหายไปไหนมาเจ้าคะข้าเป็นห่วงแทบแย่สื่อสิ้นสาวรับใช้ของคุณหนูตระกูลไฉถามอย่างร้อนรน นางรีบช่วยคุณหนูลงมาจากหลังม้าแล้วริบคันธนูไปจากมือ เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าข้าไปทำอะไรคุณหนูเดินตัวปลิวเข้าเรือน นายท่านสั่งห้ามแล้วนะเจ้ากะไม่ให้คุณหนูเข้าไปเที่ยวเล่นในป่าอีกในป่ามีแต่อันตรายไหนจะสัตว์ร้ายไหนจะโจรไหนจะพวกคุณชายที่ตามตื้อคุณหนูอีกถ้าเกิดมีคนจ้องจะทำร้ายคุณหนูขึ้นมาคุณหนูจะเอาตัวรอดได้อย่างไร ข้าเอาตัวรอดได้อยู่แล้วหน้าเจ้าก็เห็นข้ามีทั้งคันธนูมีทั้งลูกพลับแห้ง คุณหนูนี่ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นนะเจ้ากะซือสิ้นเดินตามคุณหนูไม่หยุดจนกระทั่งคุณหนูเดินเข้าไปในห้องโถงที่ท่านพ่อของนางนั่งจิบชาอยู่และก่อนที่ท่านพ่อของนางจะบ่นนาง นางก็รีบเข้าไปกอดแขนแล้วก็พูดขึ้นก่อน ถ้าท่านพ่อจะตำหนิลูกที่ลูกออกไปข้างนอกเพราะท่านพ่อห่วงลูกมากกลัวว่าลูกจะเป็นอันตรายท่านพ่อต้องตำหนิตัวเองด้วยที่ไม่ยอมให้ลูกใช้ลูกธนูเลยเพราะถ้าท่านพ่อยอมให้ลูกใช้ลูกธนูลูกก็จะไม่มีอันตราย นายท่านตระกูลไฉอ้าปากค้าง และอีกอย่างลูกไม่ได้ทำอะไรผิดลูกแค่ออกไปเที่ยวเล่นและถ้าท่านพ่อจะถามว่าแล้วทำไมไม่พาซือสิ้นไปด้วย ท่านพ่อก็ต้องตำหนิตัวเองอีกที่ใช้นางทำงานบ้านจนลูกไม่กล้าชวนนางไปเพราะกลัวว่านางจะทำงานบ้านไม่เสร็จ นายท่านตระกูลไฉโดนดักไว้ทุกทางจึงงับปากที่อ้าลงแล้วลูบหัวลูกสาวของตน เจ้าเล่ห์นักนะเยเว่ยผู้เป็นพ่อส่ายหน้าไปมา ลูกหิวแล้วเจ้าข้าท่านพ่อลูกสาวกระพริบตาปริบๆทั้งสองจึงเดินไปที่ห้องอาหารด้วยกันภายในห้องอาหารมีสาวใช้จัดเตรียมอาหารเอาไว้เต็มโต๊ะและนายหญิงตระกูลชะก็รออยู่ก่อนแล้ว มาแล้วหรือเจ้าตัวแสบของแม่นายหญิงเข้ามากอดลูกสาวที่หนีไปเที่ยวเล่นซุกซน ลูกหิวมากเลยเจ้าค่ะท่านแม่เยว่ายังคงทำหน้าอ้อน นั่งลงได้แล้วหิวนักไม่ใช่หรือไง นายท่านกวักมือเรียกลูกสาว ให้ไปนั่งข้างๆตนและโอบนายหญิง ผู้เป็นภรรยานั่งลงเช่นกันทั้งสามนั่งทานอาหารกันอย่างมีความสุข ตระกูลไฉเป็นตระกูลใหญ่และเป็นตระกูลเก่าแก่ของแคว้นเจ้าบรรพบุรุษของตระกูลไฉรับใช้ราชวงศ์เจ้ามานานหลายรุ่นและนายท่านตระกูลไฉในตอนนี้ก็เป็นขุนนางรับราชการเหมือนกับบรรพบุรุษแต่ว่าตระกูลไฉครอบครัวนี้กลับไม่มีบุตรชายสืบสกุลมีแต่บุตรสาวเท่านั้นจึงต้องพึ่งพาหลานชายที่ใช้แซ่ไฉครอบครัวอื่น ที่เป็นเครือญาติเข้ารับราชการสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษแทน นายท่านตระกูลไฉอยากได้บุตรชายไว้สืบสกุลมากแต่ทว่าเขาเคยพยายามแล้ว แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นดั่งหวังเขามีบุตรสาวผู้นี้กับผู้หญิงที่เขารักและมีบุตรอีกคนกับสาวใช้นางหนึ่งในบ้านตามที่ท่านแม่ของเขาปรารถนาเผื่อว่าสาวใช้ผู้นั้นจะให้ทายาทชายแก่เขาได้ แต่บุตรที่เกิดมากลับเป็นบุตรสาวเช่นกัน นายท่านตระกูลไฉที่อายุมากแล้วจึงไม่อาจมีบุตรได้อีก จึงต้องปล่อยให้ญาติตระกูลเดียวกับเขาสืบสานเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษต่อไปในภายภาคหน้า ห้องสาวใช้ตระกูลไฉ หญิงสาวนางหนึ่งผู้มีใบหน้างดงามไม่น้อยไปกว่าคุณหนูตระกูลไฉนั่งพับผ้าอยู่ในห้องนอนของตนเอง นางเพิ่งทานอาหารกับท่านแม่ของนางเสร็จและก็แสดงสีหน้าไม่มีความสุขขณะมองไปยังผู้เป็นแม่สายตาของนางเต็มไปด้วยความน้อยใจ เจ้าไม่ควรแสดงสีหน้าเช่นนั้นข้าบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าเจ้าควรยอมรับในสิ่งที่เจ้าเป็นผู้เป็นแม่รู้ว่าลูกคิดอันใดอยู่ แล้วสิ่งที่ข้าเป็นคืออะไรกันท่านแม่ข้าเองก็เป็นบุตรสาวอีกคนของนายท่านเฟิงมี่แสดงสีหน้าไม่พอใจ แต่เจ้าเป็นลูกที่เกิดจากข้าเกิดจากสาวรับใช้ผู้นี้ผู้เป็นแม่รู้ดีว่าอย่างไรสาวรับใช้อย่างนางก็ไม่มีวันเทียบเท่านายหญิงผู้เป็นที่รักของนายท่าน นางตั้งท้องให้นายท่านตามคำสั่งของนายหญิงคนก่อนผู้เป็นแม่ของนายท่านเท่านั้น เพราะนายท่านอยากมีบุตรชายสืบสกุลนางก็เพียงทำตามหน้าที่และไม่คิดใฝ่สูงอันใดเลย แต่อย่างไรเลือดในตัวของข้าก็มีเลือดของนายท่านอยู่ครึ่งหนึ่ง นายท่านควรจะรักข้าควรจะดูแลข้าไม่ต่างจากเยเว่เฟยไม่ใช่หรือ คุณหนูเยเว่เฟยเจ้าจงเรียกนางว่าคุณหนูเยเว่เฟยผู้เป็นแม่ดูลูกสาวของตน ท่านแม่รักนางยิ่งกว่ารักข้าเสียอีกทุกคนรักนางไม่มีใครรักข้าเลยสักคนหญิงสาววางผ้าที่พับและนั่งกอดเขาอยู่บนเตียงนอนผู้เป็นแม่ถอนหายใจและเดินไปนั่งข้างๆลูกสาว แม่ไม่เคยรักคุณหนูเยเว่ยมากกว่าเจ้าแม่รักเจ้าที่สุดเฟิงมี่แต่แม่ก็อยากให้เจ้าพอใจในสิ่งที่เจ้าเป็นเจ้าอยากให้นายท่านรักเจ้าบ้างก็ไม่ใช่ว่านายท่านจะไม่รักเจ้าเลยงานต่างๆที่สาวรับใช้ต้องทำเจ้าได้ทำซะที่ไหนปัดกวาดเช็ดถูเรือนนายท่านไม่เคยจะให้เจ้าต้องทำนายท่านส่งเจ้าไปเรียนกับคุณหนูเยเว่ยด้วยซ้ำแล้วเจ้าจะยังต้องการอันใดอีก ข้าต้องการมีหน้ามีตาข้าต้องการให้ผู้คนยอมรับในตัวข้าข้าอยากได้ชื่อว่าเป็นคุณหนูตระกูลใช้เป็นคนที่ทุกคนจับจ้องไม่ใช่เป็นแค่สตรีนางหนึ่งที่คอยเดินตามคุณหนูตระกูลใช้ต้อยๆเป็นเหมือนสาวรับใช้คนหนึ่งไม่ต่างจากซือสิ้นไม่ต่างจากทุกคน แต่เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าเจ้าต่างไม่เช่นนั้นเจ้าจะได้เรียนหนังสือหรือ เรียนแล้วอย่างไรถึงข้าจะเรียนดีแค่ไหนผู้คนก็ชื่นชมแต่นางแล้ว ข้าจะเรียนไปเพื่ออะไรเพื่ออนาคตของเจ้าอย่างไรเล่าเจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าเจ้าไม่ใช่คนรับใช้ตระกูลใช้สักวันเจ้าก็ต้องแต่งออกไปในวันนั้นแหละที่เจ้าจะได้ใช้ความรู้ของเจ้าช่วยงานสามีของเจ้า แล้วสามีของข้าเป็นผู้ใดล่ะท่านแม่พ่อค้าคนหาปลาหรือยาจกผู้ใดคุณชายตระกูลดีๆที่ไหนจะมาสนใจข้าทุกคนล้วนแล้วแต่สนใจคุณหนูตระกูลใช้เพียงหนึ่งเดียวผู้นั้นแล้วใครกันจะใช้ตามองข้าผู้เป็นแค่สาวรับใช้ท่านแม่บอกมาสิว่าความรู้การศึกษาที่ข้าได้ร่ำเรียนข้าจะช่วยสามีอย่างไรอ่านกวีให้กับพ่อค้าปลาฟังนั้นหรือเขาคงจะเข้าใจหรอก เฟิงมี่ลุกขึ้นแล้วเดินออกจากห้องไป นางเดินไปยังที่ประจำของนางภายใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เงียบเชียบหญิงสาวปลดปล่อยน้ำตาของนางออกมานางเกลียดการมีชีวิตอยู่ของตัวเอง นางเกลียดในสิ่งที่นางเป็นนางมีอะไรที่แตกต่างจากเยเว่ยงั้นหรือรูปร่างหน้าตาของทั้งสองก็งดงามไม่แพ้กันการศึกษาของทั้งสองก็ไม่ต่างกันเพียงแค่ชาติกำเนิดของนางไม่สูงส่งไม่เกิดเป็นบุตรสาวของนายหญิงอย่างนั้นหรือถึงได้ทำให้ชีวิตของนางและเยเว่เฟยต่างกันราวฟ้ากับเหวเช่นนี้ แต่ว่านางจะไม่มีวันปล่อยให้ชีวิตของนางเป็นอย่างนี้ตลอดไปแน่ต้องมีสักวันที่โอกาสของนางมาถึงโอกาส ที่จะได้อยู่เหนือกว่าผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงที่ทุกคนต่างรักใคร่เยเว่ย สามารถฟังนิยายเสียงต่อได้ในคลิปต่อไปหรือสั่งซื้อฉบับอีบุ๊กได้ที่ลิงก์ใต้คลิป